เต๋อ ใหม่ รักแฮปปี้ หมั่นเติมหวานเรียกแฟนได้ไม่ติด มีภาพหวานๆออกมาอย่างต่อเนื่องสำหรับคู่ของพระเอกอารมณ์ดี เต๋อ ฉันทวิชช์ ธนะเสวี กับนางเอกหน้าคม ใหม่ ดาวิกา โฮเน่ เรียกว่าความรักหวานฉ่ำ แฮปปี้สุดๆ ล่าสุดหนุ่มเต๋อเปิดใจถึงความรักครั้งนี้ ระบุว่า ก็ดีครับ มันจะมีช่วงนึงก่อนหน้านี้เขามีอาการบ้านหมุน เราก็ต้องดูแลเขาในเรื่องกำลังใจด้วยอะไรด้วย เพราะคนที่เป็นอาการนี้ครั้งแรกน่ากลัวมากสำหรับเขา เพราะรู้สึกเหมือนจะล้ม ตอนนี้ก็พยายามคุยกับเขาเยอะๆ เพราะมันเป็นช่วงโควิดด้วย สิ่งหนึ่งที่มันขาดหายไปเลยคือสังคม เพราะเราต้องแยกกันอยู่คนเดียวคน เพราะเราต้องอยู่แยกกัน อยู่คนเดียว คนที่เขาพูดคุยด้วยก็จะเป็นที่บ้าน บางทีเขาก็ต้องการสังคม นึกถึงชีวิตสนุกสนานบ้าง เราก็ต้องโทรไปคุยด้วยบ่อยๆ วิดีโอคอลไป เขากลัวไปหมด กลัวว่าจะเป็นไหม ขนาดการนอนยังกลัวเลยว่านอนพลิกฝั่งนี้จะบ้านหมุนหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ ถ่ายละครก็หันได้ฝั่งเดียว เขากลัวพอหันฝั่งนั้นแล้วเคยเป็น ทำให้แพนิคไปเลย ก็พาไปหาคุณหมอครับ แต่ช่วงที่ไปโรงพยาบาลก็ต้องระมัดระวังด้วย ดูทั้งสองฝั่ง เพราะก็มีโควิดด้วย ดูแลตัวเองด้วย คนรอบข้างก็ต้องระมัดระวัง เว้นระยะห่างทางสังคม ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ ดีขึ้นมาก พอเขาได้เริ่มกลับมาทำงาน ทุกอย่างก็ค่อยๆดีขึ้น หนึ่งคือสภาพจิตใจดีขึ้น ได้ออกจากบ้านบ้าง ไม่ได้อยู่กับบ้านอยู่กับที่นานๆ สอง คือพอได้ทำงานก็ได้เจอคนกึ่งๆได้ออกกำลังด้วย เพราะว่าต้องมีการแสดงก็เลยดีขึ้น